นานแล้วครับอะไรอย่างงี้ก็ได้
โอเคไปพี่ท็อป
ได้ครับ
อ่ะเมื่อกี้แม่หนิงเกริ่นไว้แล้วเรื่องหัวจงหัวใจอะไรยังไงครับมิก
ตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบครับยังว่างอยู่ครับผม
แต่มันว่างนานแล้วนะ
เออเหงา เออ
มันกำลังดีครับมันกำลังดีครับมันกำลังสนุกครับผม
กำลังดีกับงานกับเรื่องงาน
กำลังดีกับงานแล้วก็แบบ
มันมี มันมีสี่ห้องนี้ว่างทุกห้องไหมคะหรือยังไง
ตอนนี้ยังว่างทุกห้องเลยครับ
เออ
ใช่ครับยังไม่มีใครเข้ามายืนหรือเข้ามาคุยเลยครับผมยังว่างอยู่
เว็บไม่มีเข้ามาถูกจบถูกใจแบบ
ไม่ยังก็เขาก็มีก็มันก็มีน่ารักมันก็มีแบบคนที่แบบเฮ้ยเขาน่ารักดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราน่าจะเป็นเราแหละที่เรายังไม่ได้แบบยังไม่ได้เดินหน้าหรือว่ายังไม่ได้อะไรเพราะว่าเรายังรู้สึกว่าตอนนี้มันยังกำลัง happy กับการแบบทำงานการแบบเราอยากไปเที่ยวหรืออยากทำอะไรเราก็ทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
สเปคมิกเป็นแบบไหน
สเปคผมอะครับผมเอาจริงๆผมแพ้ความขาว
อ๋อ
อย่างที่ทุกคนรู้ผมแบบผมชอบ
ดูเป้าไปไหน
ไม่ไม่ไม่ ผมจะชอบมองขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าใครที่แบบคุยกับเราแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ากันได้นะคนนี้เราก็โอเคแล้วใช่
คลิกกัน แต่นะตอนนี้ยังไม่มี
ตอนนี้ยังครับยังครับยังครับ
ต้องเป็นคนในวงการไหมคะหรือว่า
ในหรือนอกก็ได้เลยครับ
เออ
ไม่ได้ fix เลยครับ
เพื่อนๆหรือคนรู้จักเนี่ยไม่มีแนะนำอยากให้เราแบบ รู้จักกับใครสักคนหนึ่งเพื่อจะได้แบบว่าหายเครียดจากการทำงาน
มีนะฮะ
เออ
เขาก็มีนะฮะเขาก็มีแบบคนแนะนำหรือมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราก็เลยบอกว่าเอ้ยตอนณตอนนี้โอเคเข้ามาคุยเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวรอเราแบบเที่ยวให้มันเต็มที่ก่อนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราตรงนี้เราเต็มแล้วนะเราแบบโอเควันหนึ่งถ้าเราอยากคุยกับใครแล้วเดี๋ยวผมเดินหน้าเองไม่ต้องห่วงครับ
อย่างนี้ล่ะ
แม่หนิงมีเชียร์ลูกชายไหมเชียร์แบบติดต่อใครแนะนำให้ใครไหม
มีแนะนำไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆพี่หนิงอ่ะห่วงนะใช่ครับเขาบอกคุยกับผมตลอดว่า
อ๋อเหรอ
เราทำงานไปก่อนเราแบบว่าเราอย่าพึ่งเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออแต่ใจเราอยากมีไหมล่ะถ้าเอาจริงๆแล้วอะสำหรับเราอะ
แต่ผม ตอนนี้ก็ยังครับก็ยังไม่ขนาดนั้นครับ
อืม
ตอนนี้ยังสนุกกับการแบบตื่นเช้ามาแบบเอ้ยเราอยากไปเที่ยวไหนเราก็ไปได้เลยไม่ต้องแบบโทรหาอยู่ไหนขออนุญาตหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบฟรีสไตล์มากใช่
อืม อืม
พอไม่มีแฟนนานแล้วหัวใจเราจะด้านชาไหมคะ
ว้าย
ไม่หรอกครับเรา DM บ่อย
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เรา DM อย่าเป็นเรื่องเหมือนที่สานะอย่าเป็นเอ้ยโทษครับอย่าเป็นเรื่องเหมือนที่สานะพูดอะไรอ่ะ DM จริงไหม
เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเราก็แบบแซวอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับ
เออ เออเพราะที่สาเขาก็
เออ
Tinder นะ
อ้าวจริงเหรอจริงเหรอ
<laughs> แต่เรา DM จริงไหม
มีบ้างครับนิดหน่อยครับผม
เฮ้ย จริงเหรอ
เฮ้ยอยากเจอมิก
ใช่ครับ
DM จัง
เออ
โอ้
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นแต่ไม่ได้ข่าวไง
เออ
เออ
เออเออเออ
เออ
DM จริงๆหรือว่ามือลั่นคะหรือยังไง
ไม่ลั่นหรอกครับเพราะเราก็ตั้งใจแหละ
ตั้งใจ
แล้วเขาตอบว่า
มี
ไม่เราก็ไม่ได้ไปอะไรอย่างนั้นก็แบบว่า แบบเวลาเขาลงรูปหรืออะไรหรือแบบทานข้าวอะไรก็อุ้ยน่าทานจังเลยครับร้านไหนนะเรา
โอ้
มีกดไลค์รัวๆไหมครับ
ก็มีกดไลค์บ้างครับ
เออแล้ว feedback ยังไงบ้างครับว่า
กดไลค์รัวๆคือรูปเดียวแล้วแบบย้ำย้ำย้ำ
ไม่ใช่กดไลค์หลายๆรูปให้เขารู้ว่าเราชอบไง
ไม่ต้องก็นี่ไงเรา DM แล้วเราก็โอเคแล้วเราไม่ต้องไปกดไลค์หรอก
DM ง่ายกว่าเนาะเพราะว่าจะได้โต้ตอบกันเร็ว
ใช่ครับผม
react เขาเป็นไงบ้างคะ react เขาเป็นไงบ้าง
ปกติครับเขาคุยปกติเลยครับไม่มีอะไร
ๆ <chuckles> พี่ขออนุญาตถามเรื่องเครียดเลยนะมันมีข่าวอักษรย่อกำลังข่าวลือมาว่า
ครับ
ผู้จัดการคบกับเด็กในสังกัดตัวเองคนหลายๆคนมองว่าเป็นเรา
อืม
อ๋อ
เรามีอะไรจะพูดถึงเรื่องนี้ไหม
โดนโยงอีกแล้วอ่ะ
ครับโดนโยงอีกแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปหลายรอบมากแล้วนะครับว่าแบบเรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับผมแล้วก็
ครับ
คราวที่แล้วผมก็เพิ่งพูดไปคือผมไม่อยากเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าผมไม่อยากพูดบ่อยเพราะว่าพูดบ่อยมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับให้เวลามันตัดสินแต่ว่าผมแค่อยาก
อืมๆๆ อืม
จะฝากถึงแบบหลายๆคนว่าแบบช่วยให้เกียรติคนที่แบบเขาไม่ได้อยู่ณจุดนี้จุดที่ผมยืนอยู่เพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมค่อนข้างแบบเข้าใจอะไรพวกนี้แต่ว่าอย่างเขาเนี่ยเขาทำงานสุจริตเขาแบบเขาก็ทำงานปกติเขาไม่ได้มายืนอยู่จุดนี้บางทีเนี่ยเขาเวลาโดนอะไรกระทบมากๆเนี่ยผมอยากให้แบบให้ช่วยให้เกียรติกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แสดงว่าข่าวนี้กระทบกระเทือนจิตใจตัวมิกค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน
ตัวผมอะอย่างที่บอกว่าผมพอเข้าใจ
อืม
เพราะว่าเราอยู่ณจุดนี้มันอาจจะมีแบบโดนอะไรพวกนี้เราต้องเข้าใจเพราะเราเป็นศิลปินเราอยู่หน้าสื่ออะไรเงี้ยครับเราต้องเข้าใจได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคนที่เขาอยู่ข้างนอกเขาไม่ได้มาอยู่จุดนี้เนี่ยบางทีเขาแบบ เขาต้องมาโดนอะไรที่เขาไม่ได้เป็นนะครับ
ครับ
มันเพราะฉะนั้นก็อยากจะแบบให้เกียรติกันด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่พอได้พูดแล้วมันรู้สึกดีขึ้นไหมครับสำหรับตัวมิกเอง
สำหรับตัวผมมันก็ดีที่ผมได้เคลียร์แต่ตอนนี้ผมแบบผมพูดหลายรอบมากแล้วจนแบบผมรู้สึกว่า
อืม
การพูดหลายรอบอะมันไม่มีอะไรที่ดีขึ้นหรอกครับเพราะมันก็จะต่อไปเรื่อยๆแต่ผมอยากจะแบบพูดครั้งเดียวแล้วก็ให้มันชัดเจนแล้วให้มันจบส่วนแบบอนาคตใครที่แบบเขาเปิดใจแล้วเขาก็แบบฟังแล้วก็รอดูใช้ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ผมก็ขอบคุณมากแล้วก็
มันจะส่งผลดีขึ้น เออ ได้ อืม
หลายๆคนที่แบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนตัวเราก็ยืนยันแล้วก็เคลียร์นะว่าไม่ใช่เราแน่นอน
ไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
อยากจบเลย
ขอให้จบเรื่องนี้เนาะ
ยืนยันครับเคลียร์ตรงนี้เลยครับผม
เออ
ได้ค่ะขอบคุณนะ
ใช่ครับ
โอ
โอเคค่
ขอบคุณนะครับ
เคค่ะมีขอบ
ะ
ขอบคุณมาก
คุณมากค่ะ
มี
นะครับ
กล้องพี่หน่อยมี